จังหวัดน่าน วงจรสัตว์จรไม่สิ้นสุด สุนัขแมวไร้บ้านเต็มถนน กัดสัตว์เลี้ยงชาวบ้าน เสี่ยงโรคระบาด อุบัติเหตุจิตอาสาวอนรัฐ เลิกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จัดการเชิงระบบ ทำหมัน ฉีดวัคซีน ตั้งศูนย์พักพิง ลดค่ารักษาสัตว์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัญหาสุนัขและแมวจรในจังหวัดน่านยังคงเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อทั้งชุมชน ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม หลังมีรายงานพบสัตว์จรจัดเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่ เช่น ถนนจัดรูปที่ดิน ตำบลในเวียง ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน และบ้านทุ่งสีทอง ตำบลน้ำปั้ว อำเภอเวียงสา พบรวมกันกว่า แปดสิบ ตัวค่ะ และบางจุดเกิน หนึ่งร้อย ตัว สัตว์เหล่านี้ขาดการดูแลก่อให้เกิดปัญหา เช่น กัดสัตว์ปีกชาวบ้าน ตระเวนหาของกินตามถนน เสี่ยงอุบัติเหตุ และอาจแพร่โรคติดต่อได้ค่ะ นางสาวลินดา กุมมาละ ตัวแทนกลุ่มช่วยเหลือสัตว์น่านได้เปิดเผยว่า แม้จิตอาสาจะช่วยกันระดมทุนซื้ออาหาร รักษาสัตว์เจ็บป่วย และหาบ้านใหม่ แต่ก็ยังเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พร้อมเสนอให้รัฐเข้ามาแก้ในเชิงระบบ โดยมีมาตรการควบคุมประชากรสัตว์ ป้องกันการนำสัตว์เลี้ยงมาทิ้ง ตั้งศูนย์พักพิงสัตว์ สนับสนุนค่ารักษาพยาบาลราคาที่เข้าถึงได้ นายวุฒิพันธ์ เนตรวิชัย ปศุสัตว์จังหวัดน่านระบุว่าปัญหานี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วน โดยเตรียมทำแผนร่วมกับชุมชน สำรวจจำนวนสัตว์จร และสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของ พร้อมเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนและทำหมันเพื่อควบคุมจำนวนในอนาคตค่ะ ปัญหาสุนัขและแมวจรในน่านไม่ใช่เพียงเรื่องรบกวนชุมชน แต่เกี่ยวพันถึงความปลอดภัยสุขภาพและคุณภาพชีวิตคนสัตว์ จึงต้องการการบูรณาการจากทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกอย่างจริงจังและยั่งยืนค่ะ
แต่ว่าก็พยายามจะช่วยในจุดที่เราช่วยได้
ครับเขาจะต้องถ้าจับมาคุณต้องอาหารมาด้วยแต่ว่าเวลามันใส่แล้วมัน
สี่สี่ห้าตัวเกี่ยวเต้มือเอาแล้วกี่เหลือกี่เขายับนะใส่เลย
ทั้งขี้เลื้อนควบคู่กันไปนอนในที่ดีๆอย่าไปให้นอนที่เดิม <laughs> ย้าย
ครับก็เรื่องของสุนัขหมาแมวที่จรจัดนะครับที่มันเหลือจากการเลี้ยงในในพื้นที่ของบ้านเรือนของประชาชนแล้วเนี่ยก็คือปัญหานะครับซึ่งมันหมักหมมมานานนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็ประสานกับชุมชนในต่างๆนะครับเพื่อ เพื่อดู พื้นที่ว่าเรามีเรื่องพวกนี้อยู่ในพื้นที่หรือเปล่าเรื่องของสุนัขจรจัดอะไรต่างๆนะครับแต่เขาก็จะต้องได้รับการดูแลไม่เรื่องไม่ได้ว่าเรื่องของวัคซีน นะครับพิษสุนัขบ้า หรือแม้แต่เรื่องของการควบคุมประชากรของสุนัขแมวนะครับที่ไม่มีเจ้าของ นะครับอันนี้เราก็พยายามลงพื้นที่หลายๆจุดร่วมกับชุมชนนะครับเพื่อหาเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเราก็จะวางแผนนะครับในเรื่องของการ ทำเรื่องของการผ่าตัดทำหมันหรือแม้แต่การทำเรื่องของวัคซีนให้มันครอบคลุมนะครับเพื่อไม่ให้ เกิดเป็นปัญหาของสังคมต่อไป
ตรงโรงน้ำ ตรงนี้ประมาณร้อยตัว แต่กลางวันอย่างนี้มันหลับอยู่ในป่า
เงียบไปก่อน
ดาว่าน่าจะดูได้
News24 สถานีประชาชน กัลยา สองเมืองแก่น ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน